แม่เดินลุยน้ำไปแล้วผู้ชม มาสัมผัสดูฮะ โอ้ ไม่กลัวโคลนนะไม่กลัวน้ำนะครับออกแบบมาสำหรับสะเทินน้ำสะเทินบกอยู่แล้ว แม่ได้เห็นการทำงานจะๆฮะของโป๊ะลอยน้ำ ตัวเดินต้องแรงครับ ถ้างั้นนี่เอารุ่นนี้ไม่อยู่นะผู้ชม อืม สุดแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงนะครับ ตัวค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็สูงด้วยนะฮะ แม่นี่ขนาดเราอยู่ประมาณราวๆยี่สิบเมตรนะ ยังเอาไม่หมดเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับนายช่างหนึ่งนาทีนะฮะ อ๋อท่านผู้ชมครับจะมีบันไดนะ มีบันได อยู่ข้างๆตัวฐานฮะฐานโป๊ะ เนี่ยครับ มีอยู่สี่จุดนะฮะ เวลาขึ้นก็ขึ้นจากด้านในครับ แม่เท่เลยนะนายช่าง <laughs> ได้ขับคันใหญ่เลย
โอ้ ทรมาน
มันมีเต่าต่ายตัวนี้มันใช้กระต่ายได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมฮะ เดินเร็วไหมนายช่าง
ก็ส่วนใหญ่เขาไม่ใช้กันหรอก
ไม่ใช้กันใช่ไหมฮะ
เพราะว่าถ้าเดินเร็วเนี่ยไอ้พวกโซ่พวกอะไรเนี่ยมันจะพังไว
อืม อันนี้ขออนุญาตสอบถามหน่อย มันกว้างเท่าไหร่ ตีนแท็กตัวเนี้ย
ตีนแท็ก
เมตรยี่สิบได้ไหม หรือเกินอยู่
ประมาณเมตรยี่สิบครับ
อืม ครับผม คันนี้กี่ชั่วโมงแล้วนะช่าง
อันนี้ก็ โอ้ยไม่ได้เปิดดูเหมือนกันแหละ
<laughs> ถึงพันยัง
ไม่ถึงแล้วครับ
ยังไม่ถึงใหม่ๆเลยนะ
ใหม่ๆกิ๊กๆนี่งานแรกเลยนี่
ลง ลงหน้างานอ๋อนี่งานแรกเลยนะ
งานแรกเลยครับ
ครับแต่ตอนขึ้นขึ้นข้างในเนาะ เดินขึ้นปุ๊บ
มีบันไดขึ้นข้าง
อยู่ในสี่จุดครับผม
ถ้า คือถ้าลงน้ำไปแล้วมันก็เละเทะอย่างเงี้ยก็ต้องหาวิธีทำเอา
อ๋อครับ <laughs> เวลามันจมจมแค่ไหน ระดับมันจม
ก
ทุนตัวทุ่นมันฮะ
็ มันก็แล้วแต่ขี้เลน
อ๋ออันนี้มันลอยน้ำได้ไหมลอยในน้ำแบบ
คือ ได้ครับ
ได้เหมือนเรือเลย
คือถ้าน้ำอยู่ในระยะเมตรห้าสิบนี่คือมันจะเดินได้สบาย
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าเกินสองเมตรมันก็จะลอยขึ้นตุ๊บปองตุ๊บปอง
คือถ้าสองเมตรเนี่ยมันจะลอย
อ๋อ
ไอ้ลอยถ้าว่าถ้าสองเมตรหน่อยๆเนี่ยมันก็พอตะกุยตะกายไปได้
ครับ ภาษาของกรมชลเขาเรียกอะไร
คือภาษากรมชลแต่ก่อนแต่ไรมันเขาเรียกรถมาร์ท มาร์ทแมคโคร
มาร์ช
สะเทินน้ำสะเทินบก
อ๋อสะเทินรถมาร์ช
มาร์ทแบคโคสะเทินน้ำสะเทินบก
อืมรถมาร์ชแมคโครสะเทินน้ำสะเทินบก โอเค
ก็คือจริงๆอ่ะมันสำหรับงานทำไอ้พวกขี้เลนอะไรเงี้ย
ครับผม
คือน้ำลึกน้ำตื้นอะไรกูไปได้หมด
อืม
พอเจอน้ำตื้นเนี่ยก็เดินเอา เจอน้ำลึกก็ลอยไปเลยพายไปพุ่งกีพายไปคือถ้าว่าน้ำมันลึก เกินสองเมตรเนี่ย
ครับผม
ตัวโป๊ะมันจะถีบตัวขึ้นมันเองลอย คือต้องยกปุงกีให้อยู่จุดศูนย์ถ่วง
อ๋อ ครับผม
คือตั้งบูมไว้
ครับ
อยู่ระดับเนี่ยระดับ แผ่นตะขาบนี่แหละสูงกว่านิดนึงเนี่ย
อืม อ่ะเรียบร้อยนะผู้ชมขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชมก็เป็นคลิปแรกของเรานะฮะ เดี๋ยวจะมีภาคสองภาคสามต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าย้ายไปทำงานแถวเขตบุรีรัมย์นะครับเราคงจะได้เข้าไปทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย